สวัสดีค่ะ น้องมุกค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ ไปดูกันเลย เกมราพันเซล โอเคไป อ๋อเอาอะไรก่อนดีอ่ะอ๋อเอาเสื้อผ้า โอ้ล้างให้หมดเลยอุ้ยน่ารัก ชุดแบบนี้น่ารักอ่ะ โอ้มีชุดกันหนาวด้วยโอ้มีชุดนักเรียน นี่ชุดอยู่บ้านโอ้เป็นชุดแบบนี้ก็น่ารัก โอ้ โหน่ารัก โอเคมาเลือกชุดกันก่อนนะ น้องมุกว่าน้องมุกจะเอาชุดตัวนี้นี่เลยน่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลย ส่วนกางเกงเหรอ ก็น่ารัก กางเกงกระโปรงสีม่วงน่ารักอ่ะน่ารักมากเลย โอเค เอาชุดไหนดี ชุดนักเรียนนะโอเค กระเป๋า ว้าวน่ารัก เอาแบบไหนดี กระเป๋า แบบนี้ดีกว่านะ เอาหมวก นี่หมวกโอเคเอาหมวก โอ้มีที่ใส่กันหนาวด้วย แล้วก็ โอ้หนาว ใส่หมวกแบบไหนดีอ่ะ โอเค ใส่กิ๊บน่ารัก ก็เหมือนเป็นเด็กเกินเอาแบบ นี้ละกัน น่ารักดี ทรงผม โอ้ สวยอ่ะ สวยหมดเลยเอาทรงที่สามดีกว่าโอ้น่ารักน่ารัก แล้วนี่อะไรอ๋อ สร้อยคอ เอาสร้อยคอแบบไหนดีอ่ะ น่ารัก วันนี้มองไม่เห็นเลย แป๊บนึงนะ เอาออกดีกว่าโอ้น่ารักอ่ะสร้อย โอเค ตุ้มหู ว้าว ตุ้มหู ลองให้หมดเลยดีกว่า โอ้ น่ารัก แล้วสีดำล่ะ สีดำก็น่ารัก น่ารักอ่ะ โอ้น่ารัก น่ารักหมดเลย มีทุกแบบ เอาอย่างที่ห้าละกัน น่ารัก เป็นโบ รองเท้า รองเท้าไปโรงเรียน เอา น่ารัก รองเท้าไปโรงเรียนเหรอ เอารองเท้าผ้าใบดีกว่า <laughs> ไปกันเลย นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ น่ารักมากเลย ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปหน้าด้วยนะคะ ว่าน้องมุกจะเล่นเกมอะไร บ๊ายบาย